เหมือน feel แบบเหมือน
ง่วงๆแล้ว
ง่วงๆก็ skinship จับมือกันนอนอะไรเงี้ย
คือระแวงไปก็จะยาก
ถ้าชอบใครแล้วเราจะไม่หยุดจีบเขาอะไรเงี้ย
ยังอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะดูแลให้ดีแบบนี้ตลอดไปครับ
สวัสดีแฟนๆแพรวทุกคนนะครับผมมิวครับ
ตุลครับ
รู้สึกว่าเป็นน้องที่น่ารักมากๆครับ
รู้สึกว่าพี่เขาหล่อดีครับ ควรจะไปเป็นพระเอกครับ
นี่ คือตอนที่ซีรีส์ผมดังมากๆครับเขาเป็นหนึ่งคนที่ทักมา congratulation เร็วมากเลยก็รู้สึกว่าน้องเขานิสัยน่ารักมากๆครับ
รู้สึกประทับใจตอนที่เขาเหมือนช่วงที่เขาเป็นผู้จัดเองอะครับ แล้วก็เห็นเขาทำงานตัดสินใจประชุมอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าเขามีความเป็นผู้นำสูง มันเหมือน catch up กันเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ผมแบบอยาก congrats เพราะว่า feedback ว่าให้พี่เขาฟังว่าผลงานที่แบบพี่เขาทำมันแบบมันดังมากๆนะอะไรเงี้ย เพราะว่าต่างคนก็ต่างเป็นกำลังใจให้กันในวงการอะไรเงี้ย
ก็รู้สึกว่าก็ดีใจครับผมที่เหมือนยังได้ catch up กันอยู่
คือดีที่รู้จักกันตั้งแต่ก่อนที่แต่ละคนมีผลงานหรือว่ามีชื่อเสียง เพราะเราก็รู้สึกว่ามันไม่มี barrier ตรงกลางว่าคนนี้เป็นแบบนี้นะคนนี้แบบนี้นะ เรารู้จักกันมาก่อนนั้นอยู่แล้ว
ก็เหมือนเราได้เห็นการเติบโตของแต่ละคนตั้งแต่มหาลัยมาเรื่อยๆคือมัธยมเนี่ยเคยคุยกันครับเพราะว่าผมเรียนสายเกษตรแล้วเขาเรียน
มหาลัย สาธิตจุฬา
สายจุฬามาก่อนมันจะมีสายที่สามัคคีก็เลยคิดว่าเอ้ยเราอาจจะเคยเจอกันตอนเด็กแล้วแต่จำไม่ได้อะไรเงี้ย
ก็รู้สึกว่าพร้อมๆกัน
น่าจะเป็นช่วงที่แบบหลังๆตอนที่เขาไปนิวยอร์กเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็พอคิดว่าเอ้ยเราจะพัฒนาความสัมพันธ์อะไรเงี้ย ซื้อให้ตอนก่อนที่เขาจะไป
ซื้อเป็นเซตเลยอะซื้อเป็นเหมือนแบบ travel set เตรียมตัวเดินทางมีไอ
นิวยอร์ก
AirPods ให้ผมด้วยนะแบบไว้คุยโทรศัพท์กันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วก็
มีกางเกงในด้วย <laughs> เผื่อกลัวกางเกงในไม่พอ
มีซื้อแบบสร้อยข้อมือเป็นที่ระลึกบอกว่าแบบอยู่นู่นจะได้ใส่ถ่ายรูปอะไรเงี้ยครับส่วนของขวัญพี่มิวชิ้นแรกน่าจะเป็นไดร์เป่าผม
<laughs> เป็นของขวัญที่เหมือนดูเป็นเขามากๆเลยครับแล้วก็ตกใจเหมือนกัน
เขาเป็นคนไม่ค่อยเป่าผมที่รู้สึกว่าต้องเป่าเวลาแบบทำงานมันจะได้แบบว่าสะดวกอะไรอย่างเงี้ยครับเร็วไม่ต้องรอผมแห้งเองเลย
ใช่คือเขาก็รู้สึกว่าเนี่ยไม่ค่อยเป่าผมเลยก็เลยอยากซื้อไดร์เป่าผมให้จะได้เป่าผมแต่คนไม่เป่าผมซื้อไดร์เป่าผมให้ก็ไม่เป่าผมอยู่ดี <laughs> สุดท้ายก็คือตั้งไว้เพื่อให้เขาใช้ ชอบ
ไปนวดผมเมื่อไหร่ก็ได้เลยคือแบบอาทิตย์หนึ่งหลายครั้งก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแรกๆเขาไม่ชอบเขาเจ็บอะไรอย่างเงี้ยหลังๆผมรู้สึกว่าบิวให้เขาชอบการนวดขึ้นมาได้เพิ่มขึ้น
ใช้คำว่าไปเป็นเพื่อนแล้วกันครับ
เป็นเพื่อน
<laughs> ผมว่าพอเราแบบเหมือนอายุประมาณเท่านี้แล้วมันอาจจะค่อนข้างน้อยมากๆเลย
จริงปะ
ก็น้อยลงเยอะนะ
<laughs> รู้สึกไว้ใจกันมากๆครับตั้งแต่ช่วงความสัมพันธ์ที่มันเป็น distance relationship ที่ต้องอยู่แบบต่างคนต่างอยู่คนละ time zone ต่างอยู่อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันต้องอยู่ด้วยความไว้ใจอ่ะมันถึงจะ keep ความสัมพันธ์ที่ healthy ได้อะไรเงี้ยคือระแวงไปก็จะยากแต่ก็มีแบบมี
ใช่ครับ
text แล้วก็แบบ
มีแบบแซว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 
มีเซลล์ใครใครอะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับ <laughs> มี goal ของตัวเองอยู่คือเหมือนประมาณว่าถ้าชอบใครแล้วเราจะไม่หยุดจีบเขาอะไรเงี้ยก็เลยอ้อนไป่เรื่อยๆอะไรที่ไม่ใช่จีบอะ <laughs>
นี นี่อย่างงี้จริงเหรอ เขาชอบแบบหมั่นเคี้ยวอ่ะ
ผมมันชอบมันกินมันเคี้ยว
ชอบหมั่นเคี้ยวแล้วก็บีบแล้วมือเขาแบบใหญ่มากใช่ไหมผมเวลาบีบผมเจ็บเจ็บอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่ว่าแต่ประเด็นคือชอบนวดนะแล้วแค่บีบนิดเดียวบอกเจ็บ
เจ็บแต่มือใหญ่
ส่วนใหญ่ก็จะบอกความรู้สึกไปเลยว่าชอบอะไรคิดถึงรักอะไรยังไงบ้างอะไร
เขาจะบอกน่ารักน่ารัก
เออชอบบอกน่ารัก
น่ารักตรงไหนตัวเท่าควาย
จริงหมูเด้งไงหมูเด้งก็ตัวใหญ่ ก็เรียกที่รักครับ
ก็เรียกที่รักครับ
<laughs> ชอบ react คนดู
ถ้าอยู่ด้วยกันก็จะแบบเร็วๆสายแล้วอะไรเงี้ย
<laughs> เหรอมีอย่างเงี้ยด้วยเหรอ
ก็ดูเป็นจริงป่ะ
คือส่วนใหญ่เหมือน activity ตอนตื่นมาก็จะ feel แบบเหมือนมา skinship กันอะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าเหมือนทั้งสองคนน่าก็น่าจะชอบการ skinship แล้วคือก่อนนอนก็จะเหมือน feel แบบเหมือนเออง่วงๆก็
ง่วงง่วงแล้ว
skinship จับมือกันนอนอะไรเงี้ยแต่พอถ้าหลับปุ๊บก็ตัวใครตัวมันนะแล้วค่อยตอนเช้าค่อยกลับมา skinship ใหม่
เขาชอบเทน้ำให้กินตอนเช้าแต่ผมไม่ชอบกินเพราะแบบกินแล้วเดี๋ยวมันท้องเสียอะไรอะแต่เขาจะบอกเนี่ยมันดีต้องกินก่อนแปรงฟันมันจะแบบแบคทีเรียอะไรของเขาอะ
ใช่ครับ <laughs>
ชอบที่แบบเขามีความแบบชัดเจนในตัวเองอะไรเงี้ยรู้ว่าต้องการอะไรอะไรเงี้ยครับแล้วก็ตัดสินใจอย่างรวดเร็วรู้สึกบางทีเราได้ train ตัวเองว่าแบบต้องคิดไปอีกหนึ่ง step นะอะไรเงี้ยบางทีถ้าเราอยากได้แบบนี้เราต้องคิดแบบนี้เพราะว่าเขาจะได้บอกแบบนี้
เออใช่คือผมจะเป็นคนที่แบบนักวางแผนแล้วกัน
เออเป็นนักวางแผน
เหมือนเล่นหมากรุกชอบ
วางแผนคนละแบบ
เราจะชอบวางว่าถ้าอย่างนี้ปุ๊บอีกคนนึงจะเป็นยังไงยังไงยังไงแต่คือไม่ได้หมายถึงเรื่องความสัมพันธ์นะครับแต่หมายถึงแบบเรื่องการทำงานทั่วไปหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ผมรู้สึกว่ามันต้องมีการคิดให้รอบคอบก่อนทำอะไรอะไรเงี้ยแต่ของเขาคิดรอบคอบเหมือนกันเขาเป็นคนที่คิดรอบคอบแบบเหมือนอาจจะต้องใช้เวลานิดหน่อยในการแบบคิดหลายๆอย่าง
ต้องการคอม
เออเมื่อกี้ลืมคำถามไปเลย <laughs> อันนี้คือคำถาม <laughs> ชอบทุกอย่างเลยครับก็ชอบในความเป็นเขาเนี่ยแหละครับผมก็เลยเป็นแฟนกัน เป็นคุณลุงที่เท่
คิดว่าแบบอยากรีบๆทำธุรกิจทำงานแล้วก็จะได้ใช้เวลาตอนแบบว่าอยากเกษียณแล้วให้แบบเต็มที่อะไรเงี้ยคงอยากไปเที่ยวด้วยกันอีกหลายๆที่อะไรเงี้ยครับ
คือของผมอะผมรู้สึกว่าเหมือนผมว่าเรามีความเป็น artist ทั้งสองคนนี่แหละแต่ว่าคือบางทีหลายๆอย่างมันจะมีปัจจัยเรื่องแบบเรื่องเงินเรื่องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยถ้าเรา settle เรื่องการเงินได้เราจะสามารถแบบแสดงศักยภาพในด้านศิลปินออกมาได้มากขึ้น
อืม
อย่างของเขา feel แบบในอนาคตก็อยากทำโครงการเกี่ยวกับสถาปัตย์อะไรเงี้ยผมว่าเขามีไอเดียในหัวเยอะมากๆเลยถ้าการเงินแบบเจ๋งๆก็อาจจะสามารถสร้างโครงการแบบปังๆได้ ใน part ชีวิตคู่เหรอครับ
อยากเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวพอละ
ปัจจุบันก็คือหมาแมวเยอะมากครับ
ก็รู้สึกว่าเรื่องครอบครัวอย่างเงี้ยบางทีคุยกันว่าจะมีลูกไหมอะไรเงี้ยครับที่เคยคุยกันแล้วก็เราไม่รู้ว่าเราแบบ surrogate ได้ไหมอุ้มบุญอะไรใช่ไหมแต่ว่าไม่งั้นก็ต้องหา donor หาอะไรคือทั้งมันก็เป็นเชิงวิทยาศาสตร์ไงครับผมแต่ว่าด้วยสภาวะสังคมสิ่งแวดล้อมต่างๆในปัจจุบันเนี่ยตุลไม่ค่อยอยากมีคิดว่าแบบเลี้ยงสัตว์ก็พอแต่ว่าพี่มิวเขายังมีไอเดียที่ว่าอยากมีอะไร
คือผมมันจะเป็นบุคคลที่ทั้งหมาแมวแล้วก็เด็กติดมากๆคือบางทีผมก็สุนัขหรือว่าแมวบางตัวก็จะมีความแบบ annoy ของมันอยู่นะแต่บางทีมันก็จะชอบมาหาผม <laughs> ที่ผมก็จะไม่ชอบ <laughs> คือชอบแค่บางตัวชอบหมาแมวที่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยคือเรื่องครอบครัวอนาคตอะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าถ้าเรามีความพร้อมในเรื่องต่างๆเมื่อไหร่แล้วก็พร้อมจะมีแต่ก็รู้สึกว่าอยากให้เราทั้งสองคนแบบสบายก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวอีกสัก5 ปีเราตัดสินใจกันใหม่
ก็กลับมาคิดใหม่ ตอนนี้แต่งงานก่อน
ขอบคุณที่ยังอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะดูแลให้ดีแบบนี้ตลอดไปครับ
ของผมก็รู้สึกว่าการใส่ใจในชีวิตประจำวันนะครับการบอกแบบฝันดีนะครับการแบบสะกิดกันเพื่อจับมือกันตอนนอนอะไรเงี้ยหรือว่าการที่เหมือนมีอะไรก็นึกถึงอีกคนแบบก่อนๆอะไรก็รู้สึกว่ามันก็คือการบอกรักเขาให้บอกรักเหรอ
ใช่
อันนู้นนึกว่าเขาถามว่าอะไรนะ <laughs> คำว่ารักไม่มีคำว่ารักเธอเป็นเหมือนดังของขวัญบนโลกนี้ เธอทำให้ฉันได้เจอกับรักที่แสนดีมีคำว่ารักแล้วอะคนแต่งเพลงไม่นี่นะ <laughs> บอกแล้วว่าเอาเนื้อเพลงที่ไม่มีคำว่ารัก
ผมจะบอกว่ามาหมูเด้ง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 
ครับ หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งวันๆก็คือนั่นแหละนั่งดูคลิปอะไรกันไม่รู้ <laughs> เป็น activity ที่ joy มากที่สุดในแต่ละวัน
คลายเครียดคลายเครียด
คลายเครียดแล้วก็นั่งขำกันก่อนนอนครับ